ครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะผมวันนี้ดูเกมไหมครับชื่อเกมไหมครับนี่เกมนะผมตอนนี้ผมอยู่กับพี่แชมป์ เค เค Channel นะผมแล้วเขาจะเดินผมหนีไปหาผมหาพ่อมึงเหรอ พี่แชมป์ ไอพี่แชมป์โอ้โหคนนี้ขี่ม้าได้เป็น วี ไอ พี แน่นอน แต่ว่าทำไมพี่แชมป์ดูชอบเขามาก
กลางกลางสามสิบวิ
เซิร์ฟไหนอะ จะไปจะไปเข้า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 ทันนะทันนะเปิดจึ๊บเรียบร้อยทันครับผมเหลือสิบห้าวิโอเค
พี่อยู่ไหนเออนี่ไงหันหลัง นี่พี่ดูก่อนผมเก็บผมเก็บผมจะเข้าบ้านหลังนี้นะหลังผมอะ
ไฮโล ได้ได้ได้ ไม่รู้อะ ที่รู้พี่ไปเปิดกล่องก่อน ปุ๊บเปิดกล่องนี้กล่องริมได้ของมาค่อนข้างโอเคก็คือขวานเหล็ก แล้วก็กล่องนี้ด้วยหูยกล่องนี้ชุดเหล็กเต็มเลยอะ
ในบ้านอยู่ในบ้าน
หูยมาถึงโอเคกูล่าคนละกูล่าคนละมาถึงกูล่าละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โหโคตรเนียนอะ
เดี๋ยวนะแบงค์เดี๋ยวนะดูแบงค์ดูชุดพี่
ผมไม่ว่าง
แบงค์ดูชุดพี่ก่อนเออดูก่อนก็ได้นะ เผื่อได้ช่วยได้
อึ๊บไอ้เหี้ย
ดูหันหลังมาดิ
แป๊บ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 
ดูตีแม่งเลย อ่าเสื้อไป
เฮ้ยกูเปิดหีบอ่ะเปิดไม่ได้อ่ะ
ดูชุดพี่ดีเนี่ย
ไม่ว่างด้วย กากเหี้ย
เหล็กถึงตัวละกาก ด่านนี้เหมือนเคยเล่นไปแล้วนะ
พี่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 ซุ่มซุ่มนี่ มึงไปไหนก็ไปเลยไป จะไปสู้ไปสู้เลยไปไป
เฮ้ยกล่อง
ใช่ไหนไหนไหน กวนตีนแล้วกวนตีนแล้ว
เนี่ยในเนี้ยน่าจะมีกล่อง แล้วมันก็ไม่มี ใช่ไหมข้างบนเนี่ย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 บนหัว
ฮีฮี โอ้โห
โคตรเนียนอ่ะเอากางเกงเสื้อขวานเหล็กไปโอเค
กางเกงเสื้อขวานเหล็ก ไหนอะอ๋อนี่ไง กางเกงเสื้อ
ถือว่าเปิดมาได้ดีนะเปิดมามีเสื้อเหล็กเลย เอ้ยเจอชุดเหล็กเลย
พี่
เพิ่งเคยเป็นครั้งแรก
แทงแทงแทง
เออเดี๋ยวพี่แทงให้แบงค์บวกโอเค อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปไปไป
พี่ว่าเราบวกเลยดีกว่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยมา
โอ้โหยโอ้โห
มา มาถึงเกมบอก
ย โอ้โห
โอ้ยตบไปโดนหมดแม่งเดือดแฟดเดี๋ยวเดี๋ยว
ย
มึง
ยังไม่เห็นเลย
อะไรเนี่ยมึงอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง
มึงคุยอะไรมึงคุยอะไร คุยอะไรมึงตีกูอ่ะพ่อเหรอ
มึงอะไรตบตบตบเรียบร้อย
ขอขอไม่มีอาหารกิ้วอ้าวไหนอะสิบอันเองเหรอ
อืม
โอเคดีดีดีอ่ะพี่พี่มาบ้านหลังนี้ว่ะ เนียน
อ่าดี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 เออ
ห้องสมุดอย่างเงี้ยเยอะพีบีเยอะ
พี่ต้องมองข้างบนด้วย ต้องมองข้างบนไว้ด้วยเพราะว่าถ้ามองแต่ข้างล่างมันมันยังไงอะมันมันคงไม่มีกล่องมันแบบ แอบง่ายๆง่ายๆหรอก
นี่ไงข้างหลังข้างล่าง
อืม
เนี่ย
มึงเนียนเนาะ เออมีเออมันฝรั่งไม่ต้องการ ให้แบงค์ไป เหลือผู้เล่นอยู่อีก อ่าห้าคน ตรงนี้มีกล่องเดี๋ยวผมขอวิ่งไปเปิดก่อนแล้วกันเนาะเผื่อจะได้เจอชุดเพชร
อย่าหวังอะ เคชิปในบ้านนี้
<laughs>
อยู่คนเดียว
เงาเปียกหัวใจ
อยู่ลำพังวาวี ใครอะ อ๋อพี่
มาเรามาดูดิว่าใต้นี้จะมีโอ้โหมันสามารถปักทอดได้นะ
โอ้โหโคตรเนียนนะหีบโอ้โหเฮีย
มีอะไรไหม
มีเดียวขวานกากา
อือหือขวานกับกากล่องนั้นไม่น่ามีเลย
โอ้โห
กล่องนั้นไม่มีอะไรเลย
ของกาก
เฮ้ยกล่องนี้ก็น่าจะมีของดีนะ
เฮ้ยใครอะ
พี่นะด้วย เปิดกล่องโอ้โหชุดเหล็ก thank you
ใช่เหรอ
เสื้อเหล็กกางเกงเหล็ก
เหล็กแบบ
กล่องเนี้ย
ขอเสื้อเหล็กรองเท้าเหล็ก
เอาเดี๋ยวเนี่ย เนี่ยกล่องเนี้ยกล่องเนี้ย
เสื้อเหล็กมาอ๋อไม่มีรองเท้าเหล็กเหรอ
มีเสื้อเหล็กกับกางเกงเหล็กก็ถือว่าโอเคเป็นอะไรที่แจ่มมาก
พี่เก็บของโหดมาดิ
ฮะ
ของของโหดไปของกากใส่ให้คนที่จะมาสู้เรามันจะเก็บไปไงเราเก็บของโหดไว้
ใช่ แล้วเราก็จะวิ่งไปโจมตีตัวนี้ ไอตัวกลางเนี่ยมึงอะไรมึงทำอะไรของมึงฮะตัวกลางตัวกลางมึงทำอะไรของมึงเอาเอาไม่รู้ตัวอีกเอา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 ไม่รู้ตัวอีกเอาว่าตัวเองโดนตีหมดแล้วเนี่ยจะตายไหมเนี่ยเอาดูด้วยใครเนี่ยดูด้วยใครเนี่ยเรียบร้อยผมตายเอาแบงค์เก็บของ
แบบนะ มีของดีไหม หมวกรองเท้าโอ้ยเฮียเลย
ตีเลือดลดนิดเดียว
โอเค enchant แป๊บ enchant ก่อนเลย
เราเก็บฟลุปมีอะไรมั่ง มีแต่ขวาน
อ้าวที่ enchant ไม่มี คุณตีนว่ะ
<laughs>
เอ้ยมันต้องมีดิวะตรงกลางอ่ะ
เฮ้ยพี่รู้แล้วพี่ทำอะไรดี
พี่ที่ enchant อยู่ที่ไหน
อ่าจะนี่แหละอ่า
พี่ดูมันเขียนดูมันเขียนดูมันเขียนมาดิ
พ่อ <laughs> เออพี่ว่ามีเพชรเยอะอยู่
อ่านไม่ออกเลย เฮ้ยโอ้โหพี่
อะไร
เออไม่มีทางไต่นี่หว่ากูก็โง่
แล้วมันมีโต๊ะเอนชาร์ไหมเนี่ยถามจริง
ข้าคือเทพเจ้าแย่
โดด
ฟ้าฟ้าผ่าลงมารู้เรื่องอะไรเงี้ย กูกูทำเอฟเฟกต์ฮีโร่บาร์เลยต้ม
<laughs>
สลบเลย
มี crafting table แต่ไม่มี enchant table มันยังไงยังไงวะ
ต้องการ diamond อีกลูกหนึ่งอะ จะดีมาก
พี่ว่าถ้ายืนแบบนี้เด็กๆเงี้ยถ้าคนมีธนูสอยตกอะโอ้โห
ตูดแหกอะไรเงี้ย
<laughs> ตอนนี้เหลือผู้เล่นอยู่ทั้งหมด
เก้าคน
เหลืออยู่ทั้งหมด
สี่ สี่ สี่
มันมันดูยังไงว่ากี่คน
สี่
ห้าคนไอ้สี่คนเออถูกแล้วถูกแล้วสี่คน
เออ ดูไม่เขียนอีกละ
มึงอะไรมึงกวนตีนเหรอเออ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมันกำลังมากลางเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว สี่คนสี่คน
มึงจะเล่นเหี้ย
สี่คนเรามาสี่คน เออเดี๋ยวเดี๋ยวชิบชิบชิบ มันเห็นเรายังวะ
เห็นแล้ว
โอ้โหชุดเหล็กเหมือนกันด้วยสวัสดีเพื่อนสตีฟขวานไอ้ก็เหมือนเราด้วยนะขวานนายก็เหมือนเราด้วยนะโอ้โหตบตบแบบนั้นอะยากแน่ตบอย่างเงี้ยยากแน่มาดิมาดิมาดิบวกปะล่ะบวกปะล่ะสตีฟบวกปะล่ะสตีฟสตีฟบวกปะล่ะสตีฟนายเอาปะล่ะนายเอาปะล่ะ
ไหนพี่อยู่ไหน
เนี่ยบวกอยู่ตรงกลางอะ
ตายอะตายอะอย่าตายนะ
เค้กเค้กวางโอเคตบได้ไก่ <laughs> มันเริ่มจะรอดผิดโอ้ยจะตายเออแบงแบงแบงมันมาแล้วแบงแบงมันตบแบงแล้ว <laughs> ตี
มึงคุยอะไรวะฮะเอาไงมึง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 เอาไงเนี่ย โอ้ทำเป็นเก่งไอ้เหี้ยมึงเจอกูเด่นเลย
เสื้อ
เอ้า เสื้อเหล็กหายอะพี่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเป็นกองเนี่ย
อย่าเก็บไปนะ
เออไม่เก็บหรอก
เก็บของแบบ
เหลือผู้เล่นอยู่สามคนเยี่ยมก็จะเหลือแค่เราสองคนแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นใครไม่รู้ที่รู้ดึกไฟหมดอ่ะ
โอเคเหล็กครบเซตแล้ว
ใช่เยี่ยม
เย็ดเคได้ diamond แล้วได้ดาบ diamond จนได้
เยี่ยม ถ้าพี่ได้ดาบเหล็กนะจะเป็นอะไรที่แจ่มมาก
เอาเหล็กวะล่ะ
อ่ะฮะเอามา
แป๊บแป๊บแป๊บ ต้องการเหล็กอีกกัน
ต้องการเหล็กสองอัน
มึงสองอันเลยเหรอ
การไม้
นี่ไงนี่หีบเนี้ยนี่หีบนี้ เนี่ยมีทั้งหกอันเนี่ยอ่ะให้ไปแล้วสองอัน เอา
thank you ผมครับ
ผมจะคราฟดาบ diamond ละ
เยี่ยมดีมาก
นี่กริงดาบเหล็กอีกกริง
ดาบเหล็กชึบเยี่ยม
ขวานเหล็กอีกกริง อ่ะขวานเหล็กกูมีแล้วเออ
โอเคได้ดาบเหล็กมาแล้วก็ถือเป็นอะไรที่ดี
ดูของผมดิ
ดาบเหล็กพก
พี่พี่
เฮ้ย
พี่พก
แต่ดูมันไม่มีที่เอนชานนะเอ้ยแต่ว่าพี่เห็นห้องนี้ชานอยู่นะที่เอามา
เออ ไหนไหน นำทางนำทาง
จำได้ไหมอยู่ไหน
ไม่รู้
พี่เดินไปมั่วแล้วกันเผื่อเจอ
พี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮียแล้วศัตรู หนึ่งทีเร็ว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 
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ววิ่ง
โอ้โห มึงจะไฟเหรอไอพี่อย่าตีมันจะตีกูก่อนนะกูไม่เว้นนะเออมึงกูตัดทักค่าอย่างดีอ่ะเอาดิ เอ้าเอ้าเอ้านี่
แบงค์ตายยังแบงค์ตายยังไม่ตายนะ
อย่าหวังนะ อย่าหวังว่าผมจะตาย
เอ้ยมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีวะ มึงจะลอยมึงจะลอย deathmatch ใช่ไหม
เหล็ก
แหน่ใจรอ deathmatch แต่สิ พี่วิ่งตัดในอยู่ตัดในอยู่นี่เราตัดในอยู่มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงทำอะไรมึงมึงทำแล้วมึงไม่ต้องมาหนีผมโอ้ยตบไม่โดน ชิบหาย
เชี่ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวต้องการที่ชาร์จ
อยู่หลังห้องน้ำอยู่หลังห้องน้ำตอนเนี้ย
ชาร์จชาร์จ
อยู่หลังห้องน้ำกำลังแจ๊ะแจ๊ะกันเลยไม่ใช่แล้วบ้านมึง
โค มึงจะแจ๊ะเลยอะ
เฮ้ยติดติดติดมันติดมันติดตบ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 หนึ่งทีโดนแล้วโอเคโดนเฮ้ยมันติดทางตันใช่ไหมตันขอร้องตันเรียบร้อยตันจนเรียบร้อยเหลือสองคนสุดท้ายครับผม deathmatch เริ่มแล้วเดี๋ยวเราจะตบแบงค์ตกลาวากันนะผม
พอมาเสมอคู่
เออ ในเมื่อมันเริ่ม deathmatch แล้วเหลือแค่เราสองคนเราจะเริ่มทำไม
เยี่ย จุดเกาะมึงเหรอเนี่ย
ฮะ
นี่จุดเกาะมึงเหรอ
เตือนบอก
กากว่ะ
เออเดี๋ยวแป๊บ เออฮะ
รองเท้ารองเท้า
ชัดเจน
รองเท้า
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ ดูผมอะผมขาดแล้วปะ
กางเกง
หามออกไอ้เหี้ย
เอ่อทำอะไรดีจันเล่นจุดไฟกันแล้วกัน
แล้วมาเลย
เล่นจุดไฟแล้วกัน
ไม่เคยเล่นเลยนั่น
แบงค์มานี่ ถอดชุดเกราะออก
พองอะ
พี่จะตบแบงค์ด้วยรองเท้า
พองอะ
เอาวะเนี่ยรองเท้า
ตบคอคอทีนึงนี่
หนึ่งสองสาม
อีกทีนึงพอโอ้โหสองก้อน โอ้โห
รองเท้านะ
เหี้ย
รองเท้านะรองเท้านะ
พองอะ อย่าไอ้สัตว์อย่านะอย่า
พี่คือ invisible
พองอะ
มองไม่เห็น
อย่าอย่าอย่า
มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น มองไม่เห็น
อย่า
มองไม่เห็น ใส่
<laughs>
เดี๋ยวเราขอใส่ชุดแป๊บนึง ใส่ชุดแป๊บนึง ไอ้แบงค์ตลกเหรอ
เอา ไปเปล่า
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์เยอะ นี่ไงโอเคบ๊ายบายผมจะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายผมสวัสดีครับ